สวัสดีครับอยู่นี้อยู่กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ก็ส่งท้ายปีนะครับ เดือนธันวาก็ตอนนี้ได้ย้ายมาประจำที่สาขา2นะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขานี้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย 95 นะครับ ผมอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเสรีรักษ์นั่นเองนะ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ รอบนี้ใครมาหานะครับ ติดถนนใหญ่ไม่หลงแน่นอนนะครับ ก็คือมาถนนเสรีไทยแล้วขับตรงมามุ่งหน้ามีนบุรีนะครับ บริษัทอยู่ซ้ายมือนะครับ เสรีไทย 95 นะครับ ก็เลิกงามยามดีนะโดนย้ายมายกทีมเลยนะครับ มาประจำที่สาขา 2 นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็มีรถ เป็นรถอีโอคาร์และรถซิตี้คาร์นะครับจำนวนหนึ่งนะครับ รถกระบะ รถ SUV PPV ก็มีนะครับ บางส่วนนะครับ รถส่วนใหญ่จะอยู่ที่สาขา1นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่เสียงดังนะ ผมก็อยากมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่นะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเลยบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้สาขา 2 นะครับ เสรีไทย 95 นะครับ ติดถนนใหญ่เลยไม่หลงแน่นอนนะครับ วิ่งเสรีไทยมุ่งหน้ามีนบุรีมานะครับ บริษัทอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่เลยบริษัทติดถนนใหญ่รอบนี้มาหาง่ายๆ ไม่มีหลงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถสาขาใหญ่ได้เลยสบายๆนะครับ นี่ใครแวะเวียนผ่านมานะครับ ก็ลองแวะเข้ามาคุยแวะมาสอบถามกันได้นะครับ หรือจะโทรมาถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมก็มาอัปเดตสถานะแล้วครับ แล้วก็ความเป็นอยู่และที่อยู่ใหม่นั่นเองนะครับ ก็น่าจะอยู่ถาวรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ปรับตัวกันนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ข้างหน้าของผมตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋งซะส่วนใหญ่เลยนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะ มีทั้งแบบ Honda Accord นะครับ คันนี้ก็ราคา 729,000 บาทเองนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นตัว 2.0e นะครับ เป็นรถหรู VIP สุดสวยคันนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็น Honda Civic นะครับ เป็น FC ใช่ไหม FC 1.8 EL นะครับ ตัวท็อปสุดเลยคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนี่นะครับ บริษัทเพชรยนต์รถสวยคัดเกรดคุณภาพเกรด A ขายราคาถูกนะครับ นี่นะครับคันถัดมาก็เป็น Honda CRV นะครับ เป็น CRV เป็นเครื่อง 1.6 EL นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคา 999,000 บาทนะครับ คันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่1.7 ล้านเลยนะ1.7 ล้านเลยนะครับ คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสวยสุดจัดนะครับสำหรับรถครอบครัว SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็น All WD นั่นเองนะครับ ก็คือ All Time เลยเนาะ นี่รถกระบะเราก็มีนะครับ คันนี้เป็น Isuzu นะ เอ้ย คันนี้เป็น Toyota ขออภัยนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Smart Cab 2.4 J Plus นะครับ สุดสวยเลยราคาเพียง 459,000 เท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถทั้งสาขา 1 สาขา 2 ไม่แพ้กันนะครับ สวยๆเลยคันนี้ก็เป็น Isuzu Mu X นะครับ เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ คันนี้ 5,000 บาท 705,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับ ปรับราคาจาก 740,000 740,000เหลือ 705,000 บาทนะครับ เอาใจเลยลดไปเลยก่อนปีใหม่นะครับ หรือจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.8 เอ้ย 2.4 เป็นคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ต้องบอกเลยนะเป็นตัว Sigma 4 ที่สุดสวยเลยเป็นสีบรอนซ์นะครับ นี่นะครับ มียางแบบมาทะเลนมาให้ด้วยนะครับ ตอกยางทุ่มๆเลยนะ นี่ใครอยากมาหาก็มาเลยนะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะ คันนี้เป็นตัว Sigma 4 นะครับ Sigma 4 เบาะข้างในจะเป็นสีนี้นะ เนี่ยคันนี้เป็นตัว Sigma 4 นะครับ สวยๆเลย ตัวรถเนียนๆนะครับ รถใหม่ๆนะครับ ใครอยากออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ นี่ รถสวยๆ รถเดิมๆนะครับ คัดเกรดคุณภาพดีตามเขาเรียกตามข้อความของบริษัทเลยนะครับ นี่รถสวยๆนะครับ รถหลายคันบางคันนะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นก็ย้ายมาอยู่สาขานี้บ้างนะครับ นี่นะครับ นี่หรือจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว 3.0V นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดสวยเลยสีดำนะครับ เป็น Toyota Fortuner ราคาเพียง 600,000 600,000 กลางๆนะครับ คันนี้ 669,000 บาทนะครับ เป็น 3.0V นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถ SUV รถเก๋ง รถกระบะก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นสุดหล่อคันนี้นะ Toyota Revo นะครับ Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับ ต้องบอกว่าสุดสวยสุดหล่อโคตรคูลโคตรพรีเมียมเลยพี่ ขออนุญาตนะครับ พูดคำหยาบนิดนึง เพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคา 599 นะครับ สุดสวยนะครับ E Plus เลย ต้องบอกว่าพิเศษยังไงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่ง TRD นะครับ จากศูนย์เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากคันนี้นะ เจ้าของเดิมเขาหลงใหลในการตกแต่งมันอย่างมากนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กมานะครับ ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะ ผมบอกให้รู้ไหมว่าคุ้มตรงไหน นี่ คุ้มตรงนี้ เป็นปั๊ม Brembo นะครับ ปั๊ม Brembo แล้วก็มีจานขยายให้ชุดเนี้ยถ้าเราไปเปลี่ยนเองก็ ถ้าอันนี้มันเป็นดิส ก็มีครึ่งแสนนะครับ อย่างต่ำๆเลย60,000นะ ได้ฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ Toyota Revo 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ หล่อๆเลยคันนี้สีขาวนะครับ 4 ประตู Prerunner เนี่ยใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ช่วงล่างก็เรียบร้อยนะครับ เดินท่อสแตนเลสให้ทั้งเส้นนะ โช้คหลังก็เปลี่ยนใหม่เป็นของ Fox นะครับ นี่นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ ผมบอกเลยคันนี้คุ้มนะครับ แค่ชุดเบรกก็ปาไปครึ่งแสนแล้วนะ ออกฟรีดาวน์ได้เบรกได้ท่อได้อะไรไปนะ แต่รถนะไม่ได้มีตกแต่งอะไรเครื่องยนต์นะครับเขาตกแต่งแบบสวยหล่อมาอย่างเดียวนะคันนี้นะ ราคา6 9 599นะครับ ราคา 599 นะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ นี่สวยมากนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าดำเป็นของแต่งโลโก้แดงนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ 4 ประตูนะครับ คันนี้ผมเคยถ่ายแยกไว้นะ เป็น 1.9 นะครับ เกียร์ออโต้ 4 ประตูมี Carryboy นะครับ รถใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อได้เลยนะครับ นอกจากรถเก๋งนะครับ เราก็มีรถใหญ่เยอะแยะเลยนะครับ รถสวยๆหลายคันอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับโตโยต้าติดเรามีอยู่แล้วนะครับ เป็นดงเลยนะครับ Honda City อะไรเราก็มีนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็นยีราฟแคะเกียร์ manual นะครับ 1.9Z สุดสวยคันนี้นะ จัดทรงองค์มาเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมยาง soft นะครับ แม็กแบบออฟลึกๆเลยคันนี้นะ สวยๆ ซื้อไปคุ้มเลยนะครับ เติมน้ำมันขับหล่ออย่างเดียวนะครับ มายางพร้อมยางเรเดียนด้วย ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ เข้ามาสภาพนี้ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน คันนี้ราคา 599 นะครับ คันนี้ราคา เอ้ยไม่ใช่ 599 คันนี้ราคา 580,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 580,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สุดสวยเลยคันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่เป็น Isuzu D-Max นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ เบาะสวยๆ เนียนๆนะครับ เป็นไง สวยๆ มีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับ เป็นลาย diamond cut นะครับ แล้วก็มีวัด boost มาให้ด้วยนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ตกแต่งอะไรหรอกเขาแค่มาดูว่า boost เรา มันเริ่มเปลี่ยนตอนไหนแค่นั้นเองนะครับ เพราะส่วนใหญ่รถ รอบมันจะตัดตรงประมาณ 3,500 รอบอะไร 30,500 รอบประมาณเนี้ยครับ ถ้ารถเดิมๆจะเป็นประมาณเนี้ย นะครับ เราก็จะได้ดูว่า boost เราไหลไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ห้องโดยสารสวยๆ เนียนๆ กว้างๆนะครับ พร้อมพรมกระดุม diamond cut นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อจัดนะครับ Isuzu D-Max 1.9Z 589,000 บาทนะครับ หรือจะเป็น Nissan Navara King Cab Black Edition นะครับ เหมือนคลิปก่อนๆที่เคยถ่ายไว้นะครับ คันนี้สวยมากนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เป็นตัวมีเทอร์โบนะครับ คันนี้นะ Black Edition นะครับ สุดสวยเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ ทะเบียนเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงไม่ได้ว่ามันเป็นถลอกนะ เขา wrap มานะครับ เป็นสีดำด้าน เขา wrap มาเป็นสีดำด้านนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Black Edition น่ะเขาจะคุมโทนนะครับดำเงาดำด้านนะครับ ล้อดำ ยางก็เป็นยางของโตโยนะครับโหยางอันนี้ก็เอาเรื่องกันนะ ราคานะ ถ้าไปเปลี่ยนเองนะครับ นี่นะครับ สุดสวยเลยนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ 2.5 DDI นะครับ VGS Turbo คันนี้นะ นี่ห้องโดยสารสวยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คุมโทนนะครับดำแดงนะครับ เบาะดำตัดด้ายแดงนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed เช่นกันนะครับ นี่นะ หน้าจอวิทยุก็บลูทูธ USB อะไรได้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ เกียร์ของนิสสันมันจะต่างจากเกียร์อีซูนะ เกียร์ 6 อยู่นี่นะครับ เกียร์ R ต้องกดหัวลงนะครับ กดหัวลง แล้วก็เลื่อนไปทางนู้น แต่ถ้าเป็นอีซูต้องดันหน้าสุด แต่ถ้าเป็นโตต้า ขออภัยถ้าเป็นโตต้าก็ดันนี่สุด แล้วก็อีกล็อกนึงแล้วก็ ดันขึ้นข้างหน้านะครับสำหรับตัวเกียร์6 speed นะครับ อีซูซุก็ไม่มีอะไรยังเข้าได้ปกติ แต่ถ้าเป็นตัว All New Isuzu อย่างเช่นคันเนี้ย ถ้าเป็นตัว All New ตัวเนี้ยนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย ตัวโมเดลปี 2020 เนี่ย คันนี้ก็เป็นตัว Space Cab Highlander นะครับ เป็น 1.9Z นะครับ คันนี้ก็หล่อนะ เป็นสีขาวนะครับ ลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ มียาง soft ให้ด้วยนะ กับบันไดด้านข้างอยู่ครบนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คือถ้าเป็นตัวเนี้ย เกียร์มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนยลโฉมหล่อๆกันก่อนเลยนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max นะครับ ตัว Highlander Space Cab 1.9Z สีขาวนะครับนี่ดูได้เลยนะครับรถ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ผมบอกเลยว่าหล่อจัดๆนะครับหล่อจัดๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์เต็มระบบนะครับ มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวดวงบนนี้นะ อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ดวงนี้เป็นไฟหน้าแล้วก็มี daytime นะครับ ชุดกระจังหน้าเดิมๆหล่อๆแบบนี้เลยสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ราคาถูกมากนะกระจกแท้ทุกบานนะครับ กระจกแท้ทุกบานนะครับพอดีได้ย้ายสาขาก็เลยมาอัปเดตกันหน่อยนะรถสวยๆอยู่ฝั่งนี้เกือบหมดเลยนะครับ นี่นะแผงประตูเดิมๆนะครับ ชุดคอนโซลอะไรเนี่ยสวยมากดูตัวเบาะ ของตัว Highlander Space Cab เป็นแคปเปิดได้เนี่ยดูนะครับ เนียนๆเลยนะผมให้ดูแบบใหญ่ๆเลยเต็มตาเลยนี่นะครับ รถสวยๆสภาพเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนรถบริษัทเรานะ ผมซูมให้ดูนะรถแคปส่วนใหญ่จะชอบมีปัญหาตามตรงเนี้ยนะครับ นี่ดูรถเพชรยนต์ ดูนะครับน็อต เดิมทุกจุดนะครับ สีเดิมทั้งคันผมบอกเลยนะครับ แคปปิดได้สบายไม่มีแบบอิดอัดอิดอัดนี่ แน่นมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคันนี้เลขไมล์ไม่กี่หมื่นเองนะ ครับ ตัววิทยุคอนโซลตรงกลางของเขาสวยมากเลยนะครับสำหรับอีซูซุตัวเนี้ย นะครับเนี่ยมีจออะไรให้เรียบร้อยนะเนี่ยเกียร์ของเขามันเป็นอย่างนี้นะลักษณะ แต่ว่ามันต้องดึงใต้ล่างขึ้น สังเกตไหมครับดูอันนี้ก็ดึงถุงขึ้นอย่างนี้นะสำหรับในตัว All New โฉมปัจจุบันนะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องดึงอันนี้ขึ้น ถ้าเราเข้าปกติมันก็จะไม่มีทางไปเกียร์ R ได้เลย ถ้าเราไม่ดึงขึ้นนะครับ ผมยอมรับว่าห้องโดยสารเขาสวยจริงๆนะครับ เนี่ย ดูตัวเบาะอะไรต่างๆ นะ มีความ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ แล้วก็ เป็นรถกระบะที่ต้องบอกว่าภายในเนี่ยสวยที่สุดอันดับหนึ่งเลยของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอีซูซุโฉมนี้นะครับ นี่นะสำหรับยังไงใครนะครับ ที่กำลังมองหารถนะครับไว้ใช้งานก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับหรือรถตู้เราก็มีนะครับ มีทั้งแบบจัดทรงนะครับโหลดเตี้ยมาคันนู้นเป็น TRD หล่อๆเลยคันนี้รถเดิมรถเดิมหมดเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถแต่งนะครับรถ VIP อะไรก็ลองมาคุยกันนะครับ คันตัว TRD เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูข้างในหน่อยเมื่อเช้าผม มาเปิดรถนะคันนี้ก็มีการ จัดทรงมาให้ละนะได้ล้อแม็ก TRD ด้วยนะครับ เป็นยาง Firestone นะครับ อันนี้เป็นล้อเดิม นะครับ ความสูงมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยจากพื้นนะครับ ดูจากพื้นมันจะต่างกันอยู่นิดนึง ต่ำกว่ากันไม่มากนะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะ แต่สมรรถนะดีขึ้นนะครับ เข้าโค้งนี่เกาะถนนมาก แต่คันนี้มันจะเป็นตัวที่เป็นเบาะ VIP นะครับ นี่ใครหารถตู้เบาะ V นะครับ นี่เลยแนะนำนี่เลยเป็นไง หล่อๆครบๆนะครับเบาะ V 3แถวนะครับ ราคาเบาๆเท่านั้นเองคันนี้นะครับข้างบนมีจอให้ด้วยนะ มีครบหมดเลยนะครับ ใครแบบอยากเอาไปบุหลังคาอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกันได้นะ จัดยอดเผื่อไปทำให้ได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องควักเงินนะครับ รถตู้ของเราก็มีประมาณ 40 คันนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้เราก็แบ่งมาจอดที่สาขา 2 อยู่ 3 คันนะครับ รถทั้งหมดอยู่สาขา 1 นะครับ นี่นะผมก็มาอัปเดตสถานะนะครับ <laughs> ว่า ตอนนี้มาประจำการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 ซอยเสรีไทย 95 นะครับ อยู่มีนบุรีเหมือนกันอยู่ซอยตรงข้ามนะครับ สาขา 1 ก็จะอยู่ฝั่งนู้น เข้าซอยตรงเนี้ย เข้าซอยตรงเนี้ยไป นะเข้าซอยตรงเต็นท์นะเข้าไปข้างในสุดซอยนะครับ ก็เป็นสาขา 1 เองนะครับ ไม่เป็นไรสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมนะครับเนสเพชรยนต์นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครหารถยนต์ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นะครับ รถสวยคัดเกรดคุณภาพดีนะครับ by เนสเพชรยนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ